สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันที่สาขา4นะครับผมสาขา4ก็อยู่ที่ จะเป็นร้านพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับผม อยู่ที่สี่แยกไฟแดงใจกลางอำเภอลำปลายมาศเลยครับเยื้องๆกับโลตัสอยู่ติดทางหลวงหมายเลข226ที่นี่ก็จำหน่ายรถไถมือสอง รถไถรถเกี่ยวข้าวรถแมคโครโฮม แต่ฝั่งนี้ก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นรถแทรกเตอร์กับรถเกี่ยวนะครับเพราะพื้นที่มันค่อนข้างที่จะจำกัดเนาะ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าที่หน้าร้านครับ ตอนนี้รถก็หายไปเยอะเลยครับ
โล่งตึ๊บเลยครับ
โล่งๆเลยตอนนี้ <laughs> ส่วนหนึ่งก็ติดจองแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าจากจังหวัดพังงานะครับผม วันนี้มารับรถเองเลย เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน
โอ้พังงาเลยนะ
รถไถคูโบต้า M7040 นะครับ คันนี้จะส่งปลายทาง จังหวัดพังงานะครับผมขอบคุณ ในหัวใหญ่นะครับที่จังหวัดพังงานะครับสั่งปิดการขายแล้วก็ส่งรถมารับเองเลยนะครับผม ต้องขอขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม อันนี้ก็เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตนะครับรถที่เหลืออยู่ที่สาขา4นะครับเพราะว่า รถก็ค่อนข้างจะ บางตาลงไปเยอะนะครับ ตอนนี้ก็มาจัดโปรโมชั่นรัวๆแรงๆกันไปเลย เริ่มคันแรกเลย L3608 คันนี้ ตัวนี้ L3608 สวยเดิม นะครับ สวยเดิมตัวนี้ จากปกติขายอยู่ 250,000 แต่ว่ารู้สึกว่าคลัตช์จะหมดเห็นช่างบอกว่าคลัตช์หมด เดี๋ยวจะเปลี่ยนคลัตช์ให้ใหม่นะครับ วันนี้เอาไป 220,000 บาทพอ
220,000 บาท
ครับอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง โรตารี่ไปพร้อมเลย3ชิ้น
อุปกรณ์3ชิ้นเลย
ด้านหน้าผานหลังโรตารี่ 220,000 บาท
2,740 ชั่วโมง
เดี๋ยวทำคาร์ดให้ใหม่ ไม่เป็นไร คาร์ดหมดครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ช่างเขาทำให้220,000 บาท3ชิ้น ส่งฟรี300 โล
สวยนะเดิมๆเลยครับคันนี้
ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้า L3608 SP ตัวนี้เป็นตัว SP นะครับ ได้ด้านหน้าผานหลัง ตามสภาพนี้ เอาไปตัวนี้ด้านหน้าผานหลังตัวนี้เป็นตัว special เอาไป ราคาเดียวกันกับตัว DT 220,000เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ได้ด้านหน้าผานหลังนะครับ
220,000 แต่ว่าคันนี้ได้แค่ด้านหน้าพันหลัง
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นตัว SP
ใช่ ตัวนี้เป็นตัว special
ตัวนี้จะใหม่ขึ้นมาครับ
ใช่
ก็สภาพเดิมๆเหมือนกัน
เครื่องนิ่มๆเลยตัวนี้ ขั้วฝั่งนี้หลวมหรือเปล่าโอ๊ยนี่ สายนี้ขาดโอเคไม่เป็นไรสายเมนขาด ถัดมานิวฮอลแลนด์ ตัวนี้ TT55 คันนี้จาก 250,000เอาไป 200,000 บาทพอ
200,000บาท
ด้านหน้าผ่านหลัง รถใหญ่ในราคาเบาไปเลย
New Holland
ครับแต่มันติดสติ๊กเกอร์75มา
F70 ไปแล้วครับ ปลายทางพังงา
ไปแล้วครับ ปลายทาง จังหวัดพังงา
สุดยอดเลย
ด้านหน้าผ่านหลังเอาไป200,000ส่งฟรี300 โล แล้วก็ถัดมา M9540 ด้านหน้าผาหลัง จาก 400,000 วันนี้พิเศษไปเลยเอา 350,000 พอ
350,000
ครับ
โอ้โหรถมา
คันนี้ ไม่มีเอกสารนะครับเป็นเอกสารสัญญาซื้อขายนะครับ 350,000 บาท95แรงเทอร์โบ
9540
ครับ350,000 บาท
อันนี้กระโปรงใหม่ด้วยทำสีครับ
กระโปรงใหม่ครับ
โปรงใหม่เลยนะ
ครับ
โรงใหม่ไฟใหม่
ไม่คือผม มาปกติ ที่เป็นแบบใหญ่ อันเดียย้ายไปแล้วใช่ไหม อันเดียย้ายไปแล้ว
จนเดีย ไปอยู่สาขา
เดี๋ยวนะ
ใครโทรมา
พี่โอ๊ตค่ะ
ว่า
พี่โอ๊ตจะมาว่าไอจะเปลี่ยนยางนากาโน่ใหม่ไหมหรืออะไรยังไงก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันเฮียเดี๋ยวเฮียเข้าไปแล้วกัน
95แรงครับ 350,000 บาทพ่อ อุปกรณ์หน้าหลัง ตัวนี้จะเป็น8เกียร์หน้า8เกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์ torque นะครับตัวนี้ โอเค ถัดมาคันนี้ จะเป็นนิวฮอลแลนด์ ตอนนี้เป็น100แรงม้านะครับเป็น TD 5.5.100 นะครับเป็นตัว100แรงม้า ครับ เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบ ขนาด100แรงม้า หลังคามีนะครับ จากราคา 450,000 บาทวันนี้เอาไป 400,000 พอ
400,000
ครับ ลดราคาพิเศษไปเลย
มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังครับ
ด้านหน้าพาดหลัง อันนี้เรามากลางเดือนกันยานะครับ มารอบนี้รถเยอะมาก
ช่างการ ไอ้คันนี้ฝากเอาเสร็จหลังคาอีกเด้อ เอาผ้าก็ได้ นั่นแหละเอาจอดไว้ข้างหน้าก็ได้เลย ถัดมา รถเกี่ยวคูโบต้า105คันนี้ก็350,000แหละ
350,000
ครับ105ยังอยู่350,000 บาท70คันนั้นยังอยู่330,000คันนี้ติดจองรอส่ง อุปกรณ์ ผ่าน3โรตารี่มีขายนะครับ ถัดมา พวกลิฟครับตัวนี้2 ตันดีเซล โตโยต้า คันนี้เอาไป 80,000 บาทพร้อมใช้งาน
80,000 บาท
ครับยก2 ตันเสาสูง3.50 เมตร แล้วก็ L34 กำลังปรับสภาพอยู่กำลังเก็บรั่วซึมเก็บสายไฟใหม่ ทีมช่างกำลังเก็บรายละเอียด ปั๊มพวงมาลัยเปลี่ยนใหม่ คันนี้เก็บรายละเอียดเสร็จก็ 149,000ด้านหน้าผ่านหลัง
149,000
ถัดมาก็จะเป็นนากาโน่ คันนี้ก็กำลัง เช็ค ระบบ
ตัวนี้กี่แรงครับพี่
คันนี้35แรงครับ
35แรง
คันนี้ก็เช็ครายละเอียดพร้อมใช้งานก็ ด้านหน้าผ่านหลังเอาไป 99,000 ราคาพิเศษไปเลย
99,000
99,000 บาท
ดันหน้าพานหลัง
นากาโน่35แรง2เพลาขับเคลื่อน4ล้อส่งฟรี300โล โอเค